โดยสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีกันเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงค่ำยามแลงเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อ มาคบมาเจอกันกับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ช่วง 5 โมงแลง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เปิดภาพออกมาก็มาคบมาพ้อกันช่วงค่ำยามแลงก็สิเก็บงิ้วก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ต่อยงิ้วเนาะ ต่อยงิ้วช่วงค่ำช่วงแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับพ่อตาเพิ่น อ่ะ จังใดก็อย่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย จังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้อง พาเอฟซีเฮาไปติดตามรับชมเลย หมากงิ้วหลายๆ อยู่บ่เนาะ มีต้นเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาเอฟซีเฮาติดตามรับชมเบิ่งก่อนเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ หมากงิ้วคูนพูน เตอ ต้นงิ้วต้นเดียวหลายเติบเลย ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย มา โอ้ย ไปใส่อันนี้บ่เนาะนี่ แล้วแหละ บ่อิ่มดอกอันนี้ คิดว่าเพิ่นเอากวดตั้งอะไรอันนี้
ได้แต่บ่
ฮ้อนเด้
เจ้าเดียวเท่านั้นแล้ว บ่อิ่มขึ้นเอาอีก
อ่ะ พอ พอ
อิ่มหรือยัง
บ่แซ่บ
อิ่มแล้ว
บ่แซ่บ น้ำฮ้อน
น้ำเย็นตัวบ่มี
แล้วเนาะ เอาขึ้นไปใช้อันนั้น โอ้ย เมียนี่ก็ไล่อยู่หรอก โอ้ย เอามาเป็นมือกล้องให้แหน่ จังเล็กจังหน่อย เอานาทียังจับนี่นะ มันยังบ่ได้น่ะ โอเค โอเค พ่อแม่พี่น้อง สต็อปกล้องก่อนเนาะ อ่ะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ อันนี้ก็งิ้วกับพ่อตาเพิ่นขึ้นแล้วเนาะ ลงมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ สบายดีเด้อพ่อตา
สบายดี
โอ้ จะเฮ็ดไปสังอะนะ
เก็บมื้อนี้โอ้ย
โอ้
โอ้ย ขึ้นก็ขึ้น ยังให้เก็บอยู่
โอ้ โอ้ย เจ้าก็ฮ้ายแท้เนาะ
ฮ้ายแหละ ยังเก็บมื้อนี้บ่ได้เก็บผู้เดียว ทั้งขึ้นทั้งเก็บ
โอ้ย ฮ้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้บ้าน
ไอ้ไป
โอ้ย เจ้าก็โพดเฝ้าฮ้ายเพิ่นดอก เจ้าก็ได้ ขึ้นมาก็
ขึ้นแล้วผู้สูงผู้สูง ลงมายังเก็บอยู่นี่
งานเก็บอยู่ แม่พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ต้นมันผู้ ปู้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ๋อ แต่เนาะ ช่างเป็นแล้วก็ได้ เก็บเบิดแล้วนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิดละ
โอ้ เพิ่นฮ้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาวก็ขึ้นเมื่อยแล้วอะ ขึ้นแล้วลงมาให้เก็บอีกเนาะ โอ้ย บ่ให้ลาวฮ้ายเฮ็ดจั่งใดเนาะ
นี่ลงลายเนาะ เก็บผู้เดียว ขึ้นก็ขึ้นผู้เดียว
เออ ฮ้ายเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดเฮ็ดจั่งใดบาดนี่ แม่ใหญ่จันดาสิไปอยู่ทางใดเด้
นะ
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดนี่ <laughs> เมื่อยแฮงแล้ว
มาอีกก่อน
มาอีกพ่อแม่พี่น้อง
เก็บแล้วเอาอีก โอ้ย
โอ้ย เจ้าเตะถิ่มแล้วก็ยังเอาอีกอยู่เนาะ เจ้าก็ได้ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ให้แล้ว ขึ้นเมื่อย บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
<laughs> บ่ได้อยู่บ่ได้เซา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า
ขึ้นลงมาได้เก็บอยู่นี่นะ
บางหิ้วกับพ่อแม่พี่น้องหลายเติบอยู่เนาะ แล้วลาวขึ้นเนาะ ลาวขึ้นเมื่อยแล้วโดด ยังลงมาใช้ลาวเก็บบักงิ้วอีกอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาวฮ้ายก็แม่นความลาวอยู่ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิยอมลาวแหละเนาะ ลาวว่าก็เฮ็ดไปสั่งนะลาวว่า เมื่อยนะลาวว่า โอ้ย เจ้า
โอ้ย เก็บบ่เก็บบ่เป็นนี่
แม่พี่น้อง เก็บบ่เป็นพุ่นน่ะ สิจั่งใดเนาะ ฮ้ายได้บัดเก็บเอาอีกคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าก็บ่แม่นเจ้าอยากฮ้ายแล้ว นี่ฮ้ายยังเก็บอีกคือเก่าอยู่ เจ้าก็ยังมาเอาอยู่
ไม่ได้บ่วิดมือตัวเองอยู่นี่
งาน แม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังวิดมือตัวเอง
นะ อย่านะ
เออ อย่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อะ จั่งใดก็ตามแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิขออ้อนขอยอมเพิ่นเนาะ เพิ่นขึ้นแล้วก็ให้แล้วก็ใครอันแม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาวเว้ากันเนาะ ขึ้นแล้วมันยังใช้ลาวมาเก็บอีกอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่บักงิ้วก็บ่ได้น้อยเด้ โอ้ย มาทางนี้ก็หลายเติบอยู่ ใช้ลาวต่ออีกเด้พ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็โพดก็เดือเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ต้นงิ้วก็บ่ได้ต่ำพอดีปุ๊ ปลายปิดป้อปุ๊ มาให้ลาวเก็บอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าจั่งใด ได้ก็ตามสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เก็บอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นฮ้ายก็ยังเก็บนำอยู่เนาะ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใผเข้ามาติดตามและรับชมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นำช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ ขออยู่ดีมีแฮง ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายก็สบายใจตลอดปีตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความเจ็บคุณจะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะ นี่ก็จั่งใดก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะ ถ้าไปติดตามรับชมคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้อง ก็ว่าสบายดี